พามาดู
โซน A ที่ครับโอ้โหได้เลยนะฮะเพื่อนผู้ชายแรงกินไปได้เลยแล้วก็มีที่โชว์ที่จอตรงนี้ได้เลย อยู่อย่างแน่นอนเลยทีเดียว และตรงนี้โซน B ครับม้าหมุนม้าหมุน Wonder Wheel ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูโชว์สดๆตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน
มาดูเทศกาล อาหาร หลากหลายมากเลย เยอะมาก
ครับระยะเวลา 21 วัน
คนเยอะเต็มไปหมดเลย
รู้ว่าจะมาเดี๋ยวขอไปดูก่อนเดี๋ยวหมดเสียใจ ไม่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าบางงาน
โอ้แม่เจ้า
เมนูที่เรา
จราจรติดขัด
นะครับ
โอ้ย
นะครับ โอกาสแรกและโอกาสเดียวสุดท้ายนะครับที่ไปเล่นตั้งหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับที่ไปเล่นตั้งหนึ่งแถมหนึ่งครับไลน์หนาๆแบบนี้เลยนะฮะ สไลด์หนาๆแบบนี้เลยนะฮะสั่งได้เลยฮะมันบดมาแล้วครับโอ้โหมันบดน่ากินมากหม้อใหญ่ มันบดหม้อใหญ่น่ากินมากเฮ้ยอย่าทำเกินนะ ไม่ใช่เกินก็ต้องทิ้งอ่ะ
นี่คืออะไรเอ่ย
ฮะ ลดหมดแล้ว สั่งได้เลยนะ บุญปิดนะ
ปีหน้านะครับพบกับเธอคนนี้เลยดีกว่าผมเชื่อว่าเธอยืนรอนานเกิน
ไก่ทอดซอสเลยล่ะ
คาราเบล พบกับเธอนะครับเชฟพลอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับเป็นไงฮะกับอยู่ที่ไหนฮะ
มีร้อนหนาวแล้ววันนี้เขาพูดเยอะมาก
นะฮะ ดูพอนะฮะอะไร หน้าหนองหูหน้ารำคาญอะไรดูอ๋อคุกกิ้งโชว์พอเจอเจ๊พลอยปุ๊บมันก็ดูยาวแล้ว
โอเค เป็นการเรียกแขก
ใช่ไหม ถูกต้องนะฮะ
ได้ค่ะ
อ่ะขายของก่อนเลยดีกว่าก่อนที่จะเริ่มครับ
ได้ ได้ค่ะก็ของพลอยนะคะ ใครที่เดินผ่านตรงนี้
ครับ
เดินช้าๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย
รับเป็นนมอะไรดีคะ รับกลับบ้านได้นะคะ
เดี๋ยวดู
ราคาพิเศษนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ราคาถูกกว่าด้านนอกนะคะ โปรโมชั่นนะ เฉพาะในงานเลยค่ะ โปรเฟสนะคะ จากดัชมิลค่ะ เป็นนมจืดนะคะ
นี่นะดูตัวเสร็จปุ๊บที่
เบอร์เกอร์ เป็นนมจืด
ใหญ่เลยทีเดียว ครับ อ่า ครับใช่หนาหน่อย อืม เออ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ได้เหมือนกัน ครับ
เห็ดขาย โอ้โห
แล้วทำชีสซอสยังไง
<laughs> หมุนติ้วๆเลยสัญญาณเน็ต <laughs> ตลกดี
ครับ นะก็คือสามารถมาเพิ่มฟังก์ชันได้อยู่นะครับได้ เพิ่มก็ได้
เนี่ยค่ะ เดินตามเขาไป
หรืออยากจะจิ้มเป็นไฟรายนะ
เขาเดินดูเราก็เดินดู
โอ้ใช่ใช่ใช่นะเป็นครีมซอสแบบ เม็กซิกัน นะครับ ถึงแล้ว ครับ เออ ได้ นะครับ
โอ้
อย่าบอกนะว่า
จอ7ครั้ง <laughs> เชฟเป่าเป่าเป่าเป้เป่าเป้ เชฟเป่าเป้ เขาทำอะไรอะเชฟเป่าเป้ ขนมปังเหรอ
ครับ ถ้าท่านชอบทานพวก ถั่ว พวกอะไรนะครับ งั้นบะหมี่บางทีเราต้องทานหรือว่าอาหารประเภทแป้ง
มาทางนี้ดีกว่า
แป้งไข่เอาไว้ต้อง
ไก่ทอดเด็กดี
อ่า
ข้าวโพดอบเนย
มากนะครับโอ้โห ร้อนๆนะครับจะได้กรอบๆนะครับแล้วก็ หอมมากๆเลยทีเดียวนะ ครับ
ถูกแล้ว คือทางมันเดิน มันแคบอ่ะร้านมันจะชนกัน
อันนี้นะเป็นกรอบเป็นเนื้อ สับรสแล้วตรงนี้เลย
อันนี้เป็น